ขั้นตอนแรกนะครับ ในการทำขนมครกนะครับท่านผู้ชมก็จะเอาผ้าเช็ดก่อนนะครับทำความสะอาด แล้วต่อไปก็จะเทนะครับ เทแป้งลงไปก่อนนะครับ นี่โรยให้ทั่วเลยนะครับ โรยลงไปโรยลงไป เสร็จแล้วก็เขย่าแป้งให้ทั่วกันครับ นี่ทั่วเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นกะทินะครับโรยบนครับกะทิโรยไปเลย โรยให้ทั่วโรยให้ทั่ว
นิดหน่อยเค็มๆหน่อยนะคะ
ยิ่งเยอะก็ยิ่งมันนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห เรามาสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็จะมีไส้ต้นหอมนะครับ อย่างตรงนี้ก็ไส้ต้นหอมนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นไส้เผือกนะครับ นี่เขาก็จะหยอดลงไปนะครับ เขาจะไม่โรยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทั่วกัน เขาจะใช้วิธีการหยอดลงไปนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ รอสุกไปดูขนมโตเกียวกันดีกว่าครับ เขาทำกันยังไงครับ นี่นะครับ ขนมโตเกียวเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ ปล่อยยาวๆเลยนะครับ อาจจะ หยุดบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่เราก็จะพยายามจะไม่ตัดต่อให้เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดตอนไปนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะโรยไปนะครับ ไฟกลางนะครับอย่าเร่งไฟแรงนะครับ เดี๋ยวไหม้ อันนี้ก็จะเป็นฮอทดอกนะครับท่านผู้ชม เขาก็จะม้วนฮอทดอกลงไปนะครับ นี่ ก็ ดูกันสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ ก็เป็นอันว่าใกล้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ น่ากินไหมครับท่านผู้ชมนี่ครับ บางที่เขาจะทำไหม้นะครับ แต่นี่แบบสุกเสมอกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ข้างหน้า อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันละ15 10กับ15
อันละ อ๋อ อันใหญ่นี่15ครับ อันเล็กนี่10 บาทนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แล้วเราจะไปดูฝั่งขนมครกกันนะครับ ร้านเดียวกันนะครับผัวกับเมียนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะมีไส้ข้าวโพดนะครับ นี่ไส้ข้าวโพด แล้วก็จะมีไส้ต้นหอมนะครับ เมื่อกี้ไส้เผือกนะครับ เอาฝาปิดไปแล้วนะครับ รอสุกนะครับ รอสุก นี่ แล้วก็
พฤหัสพรุ่ง
อันนี้พฤหัสใช่พรุ่งนี้สุก <laughs> โอ้เล่นเล่นมุกด้วย อันนี้คือขั้นตอนแรกอย่างที่ผมบอกนะครับ เอาแป้งลงไปแล้วก็กะทิตามนะครับ ถ้าเป็นไส้ข้าวโพดก็ข้าวโพดโรยนะครับ มี 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 4 คือปิดฝานะครับ ให้มันสุกเสมอกันนะครับ นี่ ไปดูเครปกันดีกว่าระหว่างรอสุกนะครับ อันนี้ก็ จะมีไส้เดียวเลยใช่ไหม
ไส้กรอกไส้ไข่ไส้หวาน
ไส้กรอกไส้ไข่ไส้หวานนะครับ อันนี้จะเป็นไส้
ไส้กรอก
ไส้กรอกนะครับ อ๋อ
แพนเค้กก็มีนะครับ
อ๋อแพนเค้กนะครับตัวนี้แพนเค้กเนี่ยเราจะรอดูนะครับว่าการเอาขนมครกขึ้นจากเตาเนี่ยเขาทำมันยังไงนะครับ ก็จะใกล้สุกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะนี่ ไส้ต้นหอมจะเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าที่นี่นิยมไส้ต้นหอมนะครับไส้อื่นก็จะมีไส้ข้าวโพดไส้เผือกนี่แหละครับ อันนี้ก็สุกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ การสุกก็จะดูขอบมันใช่ไหมครับว่ามันแห้งนะครับนี่ขอบมันแห้งเขาก็จะทำการใช้มีดงัดรอบๆเพื่อให้มันไม่ติด กับกระทะนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเขาก็จะไปสู่ขั้นตอนนี่ครับ เอาตะแกรงรองเพื่อไม่ให้มันขาดออกจากกันนะครับ
ถ้ามันขาดเราต้องใช้ไกรตัด
นี่ครับ กรรไกรตัดที่หลังนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับ นี่ครับนี่ก็เสร็จแล้วก็มาวางให้มันเย็นนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วเขาก็จะตัดนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเขาก็จะมาประกบกันเป็นคู่นะครับ
ใส่กล่องใส่กล่อง
อันนี้เป็นประกบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โฟมละ20 บาทนะครับ ก็ทำใหม่ทุกวันนะครับน่ากินครับร้านนี้เขาขายดีด้วยนะครับ นี่ครับนี่คือการตัดนะครับแล้วก็จะประกบกันเป็นคู่อย่างนี้นะครับแล้วก็วางไว้นะครับแล้วก็ใส่โฟมนะครับ ประกบกันเสร็จแล้วนี่คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ก็อันนั้นก็เตรียมทำใหม่นะครับท่านผู้ชมนะก็จะทำมารอลูกค้านะครับระหว่างที่ลูกค้ายังไม่เดินเยอะนะครับทำรอไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเผื่อทำมาเยอะๆครับไม่พอขายอีกนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
กดไลค์สองไลค์เลย